สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นางสาวพิชาพรศิริเดชมห้าทับสิบเลขที่เก้าค่ะ
นางสาว Natamon P. จำรัสศรีเลขที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่อง
การเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic
หรือว่าฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างให้ฟังกันค่ะ เช่น การเคลื่อนที่ของชิงช้า การเคลื่อนที่ของชิงช้านะคะ จะแกว่งไปในทิศทางเดิมซ้ำไปซ้ำมาหลาย ๆ ครั้ง จนในที่สุดจะหยุดลงค่ะ เพราะว่ามีแรงต้านจากอากาศ เดี๋ยวจะขึ้นสูตรให้ดูตรงนี้
จากสูตรที่เราขึ้นให้ดูเมื่อกี้นะคะ มันมีสัญลักษณ์ต่างๆที่มีความหมายแตกต่างกันออกไป เช่น F คือความถี่ ความหมายของมันก็คือจำนวนรอบของการเคลื่อนที่ในหนึ่งวินาทีที่มีหน่วยเป็นเฮิรตซ์ สอง การขจัดนะคะ ก็คือระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ไปมาโดยนับจากจุดสมดุล
ส่วน t นะคะคือค่าเป็นเวลาในการเคลื่อนที่ที่เคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบมีหน่วยเป็นวินาทีค่ะ และ amplitude ก็คือระยะทางที่มากที่สุดที่จะสามารถเคลื่อนที่ไปได้ โดยนับจากจุดสมดุลเป็นจุดกลางนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่าการขจัดที่มีปริมาณมากที่สุดนั่นเองค่ะ
สิ่งที่เราได้จากคลิปที่เราดูมานะคะ ก็คือว่าเราได้ทราบว่าการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic เนี่ยมันเป็นยังไงแล้วเป็นการเคลื่อนที่ยังไงนะคะ
อืม
เช่น การเคลื่อนที่แบบ
ลูกตุ่ม
และสปริง แล้วเราก็ได้รู้นะคะถึงวิธีการคำนวณในวิธีการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ในหลาย ๆ แบบค่ะ
การเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic นะคะ สามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างหลากหลายมากเลยทุกคน
ใช่แล้ว ซึ่งมันก็คือการที่เราได้รู้ว่าการเคลื่อนที่ของลูกตุ้มนาฬิกาหรือว่า
สิ่งต่างๆทั่วไปแบบนั้นที่เราแบบพบเจอเห็นในชีวิตประจำวันโดยที่แบบเราอาจจะไม่ได้รู้มาก่อนเลยว่ามันเป็นแบบไหนมันคือยังไง
ใช่ แล้วพอเรามาดูคลิปนี้ใช่ไหม เราก็จะรู้ว่าการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic เนี่ย
เข้าใจเลย
ที่เราเห็นมาตลอดเนี่ย มันคือการเคลื่อนที่อย่างนี้นี่เอง
เออ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ
เราก็สิ่งที่พวกเราสองคนได้ทำมาทั้งหมดนะคะ เราก็อยากจะบอกคุณครูพิสมัยที่ดูอยู่ตรงนี้ บอกคุณครูพิซซี่ที่น่ารักของเรานะคะว่า อย่าลืมกดถูกใจ
ให้เกรดสี่
พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ